Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดนะคะ
มีความสุขมากๆนะครับ
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
หายกันไปหมดเลย อะไรเนี่ย
ลืมปิดไฟฉาย แล้วนี่อะไร เอาลูกเขามาตั้งทำไมเนี่ย
ตัวเองไปเข้าห้องน้ำอ่ะ
โอ้ก็คนอื่นไม่รู้เหรอว่ามีแฟน ไปไปกินเค้กกินเค้ก
เป่าอีกรอบได้ไหมเมื่อกี้ตัวเองไม่อยู่อ่ะ
ได้ได้ เอาเร็วๆนะ หิว อ่ะ
แฮป
ให้มาเดี๋ยวอยู่โอเค เรียบร้อย
วันเกิดเขา วันเกิดเขาก็ยังไม่ได้เป่าเลย
ไปวันเกิดก็เกิดทุกปีแหละ เกิดมา30กว่าปีแล้ว ก็จะเป่าเค้กอยู่ไม่เปลี่ยนอย่างอื่นบ้าง เป่าน้ำก็ได้อ่ะเป่าน้ำ เออ